อีพันกินมาแรงละ เบิดแน่ น้ำเหมือนนะนี่น้ำสวยน้ำเปียน้ำมันไปมาก
เออ สบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้สิได้มารีวิวเอาภาพอยู่วัดของบ้านผู้ขาเองเนาะคือวัดหายโศกชื่อวัดก็แม่นวัดหายโศกงามงามพี่น้องเอ้ย ทำสร้าง มาแต่สมัยปู่ย่าตายายเราแล้วก็เป็นเวลาอยู่หลาย หลายชั่วคนมาแล้วเนาะ มาฮอดปัจจุบันเพิ่นก็ได้บูรณะคืนใหม่เบิด วัดวาศาสนา สวยสดงดงาม สิพามาเลาะมาเที่ยวเบิ่งภาพธรรมชาติของวัดบ้านเรา งามหลายพี่น้องเอ้ยงามหลายเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างมาปี 2009 2015ผ่านมาเนาะก็ได้เริ่มต้นสร้างบูรณะได้มีผู้ใจดีแหละ ลูกหลานเพิ่นได้ไปทำงานอยู่ต่างประเทศหรืออยู่เมืองไทยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาเฮ็ดบูรณะคืน วัดวาศาสนา ก็ถือว่าได้สวยสดงดงาม ตัวนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดได้สร้างขึ้นหาก็ได้แล้วในปี 2021 นี้เนาะ โดยนำพาของย่าครูบาแก๋มหรือว่าย่าครูสมชายเพิ่นก็ได้เป็นผู้เฮ็ดผู้สร้าง คักหลายคักหลายสิได้พาเลาะพาเที่ยวเบิ่งแต่การ ตกแต่งการสร้างสา พัฒนา ตัวนี้ก็คือตึกหลังใหม่เพิ่นก็ได้ ตกแต่งขึ้นได้ประมาณอยู่ ปี 2013 14มานี่แหละเนาะ ทางนี้เพิ่นก็ได้สร้างห้องน้ำ เพื่อได้ชมใช้ในเวลาเป็นเวียกเป็นงาน นี่ก็ถือว่าภาพธรรมชาติอยู่วัด บ้านห้วยเนาะบ้านของผู้ขาเองนั่นแหละวัดหายโศก ก็ถือว่าสวยงามหลายทางนี้เพิ่นก็ได้ปลูกต้นไม้ ธรรมชาติเพื่อ ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ <coughs> วัดวาศาสนาของบ้านเราถือว่าสวยสดงดงาม ภาพธรรมชาติ ถือว่าประจักษ์ตาเฮ็ดเพียงจั่ว สวยงามหลายสวยงามหลาย คือวัดป่าบ้านห้วยชื่อก็วัดหายโศก งาม ปัจจุบันนี่เพิ่นก็ได้จัดงานฌาปนกิจศพของหลวงปู่ทองเมฆเนาะ ก็ได้ <coughs> เป็นมื้อนี้ก็ถือว่าจะใกล้วาระอันสำเร็จเสร็จสิ้น นี่ก็คือความสวยงามของภาพธรรมชาติอยู่วัด วัดของพวกเฮาเนาะ วัดหายโศก ถือว่างามหลาย การบูรณะคืนสร้างสาพัฒนาการตกแต่งของพระอาจารย์ คือยาคูแกม ชื่อแท้เพิ่นก็อาจารย์สมชายเนาะ เพิ่นก็ได้นำพาเฮ็ดสร้าง คือสิมนี่ก็คือของพ่อใหญ่อาจารย์พันเนาะ ได้นำพาสร้าง แต่อยู่ในปี 1913 14 พู้นแหละเนาะ นี่เพิ่นก็ได้มาปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นอันที่สวยสดงดงามของวัดวาศาสนา ชาวศาสนาพุทธของพวกเฮาเนาะ อันนี้ก็ผู้ข้าเองก็จะได้มารีวิว หรือว่าถ่ายทอดภาพธรรมชาติอันสวยงามของวัดบ้านเฮาให้พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเฮาได้เบิ่งได้ติดตามเนาะ แล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกให้หลานเด้อ ให้ถิ่มได้ นี่ก็คือคลิปความสวยงามของภาพบ้านของพวกเฮาแต่ละจุดแต่ละมุม ถือว่างามหลาย <coughs> สวยสดงดงาม งามหลายสาวโบ